ล่าสุดเนี่ยฮุนมาเน็ตได้มีการโพสต์หนังสือ นะเป็นหนังสือจากประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาโดนัลด์ทรัมป์
อืม
นี่ครับ หนังสือนี้นะเป็นหนังสือที่ขอบคุณนะพูดง่ายๆ
อืม
ขอบคุณนายกฮุนมาเน็ต
ค่ะ
นะที่เสนอชื่อโดนัลด์ทรัมป์
อา
นะรับรางวัล
โนเบล
Nobel Prize
ค่ะ
นะสาขาสันติภาพ
อื
นะ
ม
ฮุนมาเน็ตก็เลยรีบเอามา เอามาโชว์เอามาอวด
เอามาขิงเลยค่ะ
นะแล้วก็ฮุนเซนก็รีบแชร์ไปด้วยนะทั้งพ่อทั้งลูกเลยนะ
ค่ะ
ฮุนมาเน็ตโพสต์ฮุนเซนแชร์
โพสต์ก่อน แชร์ เออ ว่าได้รับหนังสือ
แล้วไอเดียนี้เข้าใจว่าเป็นไอเดียของใครก็ไม่รู้แหละ
เออ
ที่ต้องการดึงสหรัฐเข้ามาจนกระทั่งประจบประแจงสหรัฐทุกวิถีทาง
ค่ะ
เนี่ยหนังสือขอบคุณน่ะ
ขอบคุณที่เสนอชื่อ
เออรีบเอามาแบบมาอวดนะว่าเนี่ย
เออ โดนัลด์ ทรัมป์มีหนังสือถึงตัวเอง
โดยทำมีหนังสือถึงผมนะ
เออ
นะภูมิใจอ่ะ ภูมิใจมากแล้วหลังจากนี้ถ้าเกิดว่า จูงใจ เชิญชวนส่งการ์ดเชิญเขาเข้ามา
อา
เพื่อที่จะเข้ามาแทรกแซงปัญหาระหว่างประเทศไทยกัมพูชาเนี่ย
ค่ะ
ถ้ามีอย่างนั้นจริงนะ
อืม
ตามรายงานข่าวที่บอกว่าเชิญสหรัฐเอาเรือมาเทียบท่าเรือเรียมเนี่ย
ค่ะ
นี่คือการชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน
ชัดเจน
ไม่ใช่แค่บ้านกัมพูชาแต่เป็นบ้านภูมิภาคอาเซียนเลยด้วยซ้ำนะแต่นี่คือกัมพูชา
ค่ะ อืม
นี่ฮุนมาเน็ตฮะ จับตากัมพูชาเชิญสหรัฐนำเรือรบเข้าเทียบท่าโยงสัญญาณ ปะทะรอบใหม่
ค่ะ
นั่นคือบทวิเคราะห์นะของพลเอกรังสีนะ
ค่ะ
พลเอกรังสีเนี่ยพรรคเศรษฐกิจ
ค่ะ
เนี่ยนี่ไปวิเคราะห์การเมืองเรื่องนี้มีปมนี้
ค่ะ
แล้ว มองว่าฮุนเซนเนี่ยชักศึกเข้าบ้านยังไง
อืม
นี่คือคลิปบทวิเคราะห์ของ
ใหญ่ เคลื่อนเข้ามาแล้วถ้าสหรัฐเอาเรือเข้ามาจริงนะครับเอาง่ายๆผมเชื่อว่าสงครามใหญ่เนี่ยเคลื่อนเข้ามาแล้วถ้าสหรัฐเอาเรือเข้ามาจริงนะครับเอาง่ายๆไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันชักศึกเข้าบ้านแล้วมันทำให้สนามรบจากแค่ปะทะกับเรากลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะไอ้ความโลภของมันเนี่ย
พลเอกรังสีนะครับ
เพราะมันรู้ว่ามันสู้เราไม่ได้ใช่ไหมมันก็คิดบ้าแล้วมันไปเอาสหรัฐเข้ามาแต่สหรัฐเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้กะมาช่วยไอ้เรื่องว่าจะมาปะทะกับไทยซึ่งสหรัฐเขาไม่สนเพราะสหรัฐเขามองว่าศัตรูกูคือจีนแล้วเขาก็ต้องเอาจีนให้ลงกัมพูชาเนี่ยไปลงนามไอ้สนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วผมได้ข่าวมาก็คือวันที่ ยี่สิบห้า ผู้บัญชาการอินโดแปซิฟิกรวมทั้งเรือฟรีเกตสองลำเนี่ยจะเข้ามาเทียบท่าเมืองเรียมถือว่าเป็นปฐมฤกษ์สหรัฐก็ขอใช้ฐานทัพอากาศบริเวณเกาะพงด้วยคุณว่าจีนเขาไม่กล้ายิงเขมรไม่เหลือ เพราะจีนเขาไม่มีทางปล่อยหรอกให้สหรัฐมาตั้งฐานทัพและโจมตีประเทศเขาจีนเนี่ยจะเป็นประเทศสุดท้ายที่จะปะทะกับสหรัฐเพราะวันนี้รัสเซียยูเครนเกิดแล้วตะวันออกกลางเกิดแล้วคราวนี้คือจีนกับเกาหลีเหนือเพราะนั้นผมเชื่อว่ามันจะเกิดสงครามครั้งใหญ่คนที่เป็นคนดึงสงครามเข้ามาต้องโทษไอ้ฮุนเซนอาเซียนทั้งสิบชาติต้องด่าไอ้ฮุนเซน ว่ามึงเป็นคนที่หาเรื่อง ผมเชื่อว่าสงครามใหญ่
มึงเป็นคนที่หาเรื่องอ้าวอาเซียนต้องด่าเริ่มก่อนเลย
ต้องประณามเลยค่ะ
นะนี่คือบทวิเคราะห์ของพลเอกรังสี
ค่ะ
แล้วทีนี้ไทยเราจะทำยังไงอ่ะเพราะตอนนี้เหมือนกับฮุนเซนพยายามเอาสหรัฐมาเป็นพวกเอาพี่เบิ้มมา ทางสหรัฐเองก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับเรา
ค่ะ
นะพลเอกรังสี ใช้วิธีแนะนำฮะว่าพฤติกรรมแบบนี้คือความปอดแหกของฮุนเซน แล้วนี่มันคือแผนลักไก่จะโจมตีไทยแล้วไทยเราควรทำยังไง นะเดี๋ยวลองฟังคำแนะนำ
ฮุนเซนเนี่ยมันไอ้พวกปอดแหกมันชอบยืนหลังไอ้เจ้าพ่อแล้วมันก็ตีนเขี่ยมาเตะเรามั่งหรือมันก็เอาแก้วมาปาเรามั่งคือมันเหมือนกับว่ามันแอบหลังสหรัฐแล้วมันแลบลิ้นใส่เราอะว่าให้กูมีลูกพี่ใหญ่กูมานะแต่จริงแล้วเนี่ยเราต้องเดินอ้อมหลังไปเตะมันแล้วเราต้องบอกว่ากูไม่ได้ยุ่งกับมึงเจ้าพ่อมึงก็ใช้ไอ้กัมพูชาเป็นสนามรบของมึงไปแต่กูกำลังจะจัดการนี่ถ้าให้ดีที่สุดมึงก็ให้ไอ้กัมพูชาอย่ามายุ่งกับกูเท่านั้นเองตอนนี้เราต้องมามุ่งอย่างเดียวว่าถ้ามันโจมตีเราครั้งใหม่เนี่ยซึ่งจะใช้ทั้งโดรนใช้ทั้ง
เออ ครับ อืม เออใช่ ครับ
พี เอส แอล ศูนย์ สาม เป็นไปได้นะเพราะมันถือว่าวันนี้ลูกพี่คนใหม่ของมันก็เลยจะเข้ามาแล้วเนี่ยแต่เราจะต้องไม่ไปสนตรงนั้นเพราะเราไม่ได้โจมตีฐานทัพสหรัฐแล้วมันเป็นการป้องกันตัวเราถูกไหมเมื่อไหร่ที่เรือรบสหรัฐเข้ามาเทียบท่าเนี่ยผมเชื่อฮุนเซนจะโจมตีเราผมเชื่อฮุนเซนจะเล่นไม้นี้ สหรัฐเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้สนใจหรอกไอ้ที่ไอ้ฮุนเซนมันทะเลาะกับเราแต่สหรัฐเขาสนใจว่ากูจะใช้ประเทศมึงเนี่ยในการปิดล้อมจีน
ครับ ครับ
มันมองคนละมุมนะฮุนเซนเนี่ยมันมองแบบถ้าเป็นบอลก็ถ้วยงอสหรัฐเนี่ยเขามองพรีเมียร์ลีกมันมองคนละชั้นน่ะฮุนเซนเนี่ยมันจะใช้อันเนี้ยลักไก่เรามันคิดว่าเราเห็นแล้วว่าเรือสหรัฐมาเนี่ยถ้ามันโจมตีเราเราจะไม่กล้าทำกับมันแต่เราต้องทุบมันรอบนี้ผมบอกไงบอลมันต้องเรียบรอบเนี้ย
อะฮะ อา
เพราะไอ้เนี่ยมันเป็นจุดยุทธศาสตร์ของฮุนเซนเชื่อผมเพราะเป็นแหล่งเงินของมัน เพราะมันคิดไม่ถึงว่าเรากล้า
อื้อฮือ
อ๋อ เนี่ยดูเดือดไหมพลเอกรังสีฮะ
ดุเดือด ค่ะ
นะ
แล้วมันก็ตี
ประดามัน
เตะเรามั่ง
ทุบมันนะบอลมันต้องราบเอาให้หมดนะถ้าเกิดมันลักไก่ใช้วิธีแผนแบบนี้
เออ ใช่
นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นประกอบเพราะว่าสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดเมื่อวานนี้ทหารเราก็ถูกโจมตีด้วยทุ่นระเบิดสังหารไปอีกหนึ่งคน
อีกแล้วค่ะ
นะแต่บาดเจ็บทั้งหมดในสามนะแต่ขาขาดเนี่ยหนึ่งเมื่อวานนี้ฮะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันกัมพูชาก็ยังมีการปล่อย fake news โจมตีโดยฮุนเซนเนี่ยทำเป็นคลิปเมื่อวานนี้นะ
ค่ะ โจมตีไทย
บอกว่าไทยสัมพันธ์ไม่ดีกับประเทศต่างๆมีปัญหาตลอด
อืม
แต่นี่คือคลิปในแฟนเพจ Army Military Force ทีนี้เมื่อวานนี้ ทหารเรืออินโดนีเซียโบกสะบัดธงชาติไทยบนเรือรบของอินโดนีเซียนะ นี่ครับ คือเรือของอินโดนีเซียเนี่ย นะร่วม นะในเรือฟริเกตติดอาวุธปล่อยนำวิถี
ค่ะ
นะชั้นมาตาดินาตาของเรือกองทัพเรืออินโดนีเซีย
อืม ร่วมฝึก
ร่วมฝึกผสมทางเรือกับกองทัพเรือไทย
ค่ะ
แต่ที่น่ารักคือใน
เป็น viral มากค่ะ
ท่าเต้นเขาน่ะ
ค่ะ เต้นเขา
นะครับ
<chuckles>
อ่า ดูท่าเต้นนะเนี่ย
เออ ค่ะ
เราเห็น
นี่คือต้นฉบับ นี่คืออินโดนีเซียเลยนะ
เราเห็นสมัยที่เขาไป cover เนี่ยเอาไป cover ทุกยานพาหนะเลยนะ
เออ ค่ะ <chuckles>
แต่นี่บนเรือรบ
บนเรือรบ
เรือรบจริง
ปกติจะเป็นเรือ เรือพายแข่งกันเฉย
เรือเล็กๆอ่ะ
ๆ เออ เรือเล็ก
แล้วก็ไปยืนอยู่บนหัวเรือแล้วก็เต้นนะ
เออ จะเป็นเด็กค่ะที่เต้น
แต่นี่คือทหารเรือแล้วมีธงชาติไทยเห็นไหม
โอ้โฮ เออ คู่กับธงอินโด
โบกคู่กับธงชาติอินโดนีเซียคือเป็นการให้เกียรติกัน
ค่ะ
นะเพราะว่านี่คือความสัมพันธ์อันดีทหารเรืออินโดนีเซียกับทหารเรือไทย
ค่ะ
ร่วมฝึกผสมทางทะเล นะ รหัสเรียกขาน
อืม
ซีการูด้าสองพันยี่สิบห้าในน่านน้ำไทยนี่คือมิตรภาพ ความสัมพันธ์อันดีระหว่างกัน
ค่ะ
นะโอ้โหนี่เห็นไหม แล้วก็เมื่อวานนี้ฮะ ดรสุรเกียรติเสถียรไทย นะประธานคณะมนตรีเพื่อสันติภาพและความปรองดองแห่งเอเชียหรือว่า เอ พี อาร์ ซี เมื่อวานนี้เข้าร่วมประชุมแล้วก็ได้มีการหารือกับอันวาอิบราฮิมนายกมาเลเซีย มีการรายงานว่าเป็นหัวข้อการพัฒนาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลกในด้านต่างๆ
ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ